ถ้าโลกนี้ไม่มีคำว่าอุปสรรค มนุษย์ก็จะไม่รู้จักอีกคำที่เรียกว่า ความพยายาม ตอนที่ 1 รู เป็นเรื่องราวของนักเรียนสาวคนหนึ่งที่ชื่อพักซอซุย ซึ่งขณะนั้นเธอกำลังนั่งเรียนอยู่ในชั้นเรียนขณะที่อาจารย์สอน สายตาของเธอนั้นกำลังจ้องมองไปยังดอกไม้ที่วางไว้อาลัยให้กับเพื่อนที่เพิ่งเสียชีวิตไปที่โต๊ะด้านหน้าของเธอ เธอมีอาการรู้สึกเป็นกังวลและเครียดกับเรื่องบางอย่างที่อยู่ภายในใจเธอจนต้องขออนุญาตอาจารย์ที่กำลังสอนอยู่เพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำ โดยทำทีว่าจะไปเปลี่ยนผ้าอนามัย เธอได้เดินผ่านบอร์ดในห้องเรียน ซึ่งบนบอร์ดนั้นมีการประกาศนักเรียนดีเด่น2อันดับซึ่งก็คือ อันดับ 1 คิมจีเย และอันดับที่ 2 พักซอซุย ซึ่งก็คือตัวเธอนั่นเอง แล้วอยู่ดีๆสายตาของคิมจีเยบนบอร์ดก็เหลือบไปมองพักซอซุยที่กำลังเดินไปเข้าห้องน้ำ ระหว่างทางเดินพักซอซุยรู้สึกใจคอไม่ดี อีกทั้งไฟตามทางเดินก็ติดๆดับๆ แถมเธอยังได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังวนเวียนอยู่รอบๆตัวเธออยู่ตลอดเวลา พอเธอเดินเข้ามาในห้องน้ำก็พบว่าขณะนั้นมีห้องน้ำ1ใน3ห้อง และเป็นห้องสุดท้ายเท่านั้นที่ยังว่างอยู่ แต่เธอก็ยังคงมีอาการหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา พอเข้ามาเธอก็รีบนำบุหรี่ออกมาสูบทันที เนื่องจากอาการเครียดหรือกังวลกับเรื่องที่ไม่ดีบางอย่างที่เธอได้ทำลงไปก่อนหน้านี้ แต่ก็ยังไม่วาย ไฟห้องน้ำก็ยังมาติดติดดับๆอีก แต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก และจังหวะที่เธอนำไฟแช็กออกมาจุดบุหรี่ ก็มีเสียงบางอย่างกระแทกจากผนังด้านนอก ซึ่งมันทำให้เธอนั้นอึ้งไปสักพัก เธอจึงค่อยๆเปิดประตูออกไปดู แต่ก็ไม่พบความผิดปกติใดๆ จึงเข้ามาจุดไฟบุหรี่ต่อ แต่ทว่า ครั้งนี้มีเสียงกระแทกดังขึ้นอีก2ครั้ง จนทำให้เธอนั้นตกใจ ทำไฟแช็กร่วงหล่นพื้นไป พอเธอก้มลงไปเก็บ ระหว่างนั้น เธอก็ได้ยินเสียงประตูห้องน้ำห้องแรกที่เปิดออก แล้วสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นว่าไม่มีใครที่ยืนอยู่ตรงนั้น เธอจึงรู้สึกสงสัยว่าทำไมประตูห้องน้ำมันถึงเปิดได้เอง ซึ่งยังไม่ทันที่จะหายสงสัย เหตุการณ์เดียวกันก็มาเกิดกับห้องน้ำห้องที่2ซึ่งอยู่ข้างๆห้องของเธอ เธอจึงค่อยๆชำเลืองมองไปยังชักโครกในห้องนั้น ปรากฏว่า เธอเห็นผมของใครสักคนถูกชักโครกดูดเข้าไป เธอตกใจมากจนต้องกระโดดขึ้นไปนั่งอย่างชักโครก อีกทั้งยังมีเสียงเคาะจากผนังห้องข้างๆตามมา เธอเริ่มมีอาการกัดเล็บเพราะความหวาดกลัวและหวาดระแวงจากเสียงที่ดังอยู่ภายนอก แล้วมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา จนสักพัก เสียงนั้นก็ได้เงียบไป เธอจึงลองก้มมองลอดไปยังชักโครกห้องข้างๆอีกครั้ง แต่เธอนั้นก็เจอแค่รอยเหมือนคราบเลือดจางๆเพียงเท่านั้น แล้วจู่ๆก็มีเสียงหัวเราะบางอย่างดังขึ้นจากทางด้านหน้าประตูห้องน้ำ และทันทีที่เธอหันไปเธอก็ได้เจอเข้ากับผีคิมจีเยที่ห้อยหัวลงมาในสภาพใบหน้าที่เวอะหวะเต็มไปด้วยเลือดและบอกกับเธอว่าเจอเธอแล้วก่อนที่มันจะกระชากตัวเธอออกไปพร้อมกับเสียงกรีดร้องของพักซอซุยที่ดังลั่นห้องน้ำ สุดท้ายพักซอซุยก็โดนผีคิมจีเยเล่นงานรอยเลือดของเธอนั้นสาดกระเซ็นอาบไปทั่วพื้น และร่างครึ่งท่อนบนของเธอนั้นก็ถูกมันยัดเข้าไปในชักโครกจนเธอนั้นเสียชีวิตในสภาพที่น่าอนาถเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งไม่แน่ว่านี่อาจจะเป็นความโกรธแค้นที่พักซอซุยนั้นได้วางแผนฆ่าคิมจีเยเพื่อที่ตัวเองนั้นจะได้กลายเป็นนักเรียนดีเด่นอันดับหนึ่งเพียงคนเดียวก็เป็นได้ ตอนที่ 2ที่หมาย เป็นเรื่องราวของพนักงานขับรถแท็กซี่คนหนึ่งในตอนดึก ขณะที่ยังไม่มีผู้โดยสารเขาก็ได้เปิดฟังวิทยุไปเรื่อยเปื่อยเพื่อให้หายจากอาการง่วงนอนจนกระทั่งวิทยุของเขานั้นเกิดขัดข้องและดับไปซะดื้อๆในความเงียบนั้น มันจึงทำให้เขารู้สึกง่วงนอนขึ้นมาทันที แล้วก็เป็นจังหวะที่เขานั้นเหลือบไปเห็นที่พักรถข้างทางเขาจึงขับรถเข้าไปจอดเพื่อที่จะงีบหลับ พอเขาหลับได้สักพักใหญ่จนถึงราวๆ 3:30 จู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเปิดประตูเข้ามานั่งที่เบาะหลังจนทำให้เขานั้นสะดุ้งตื่นขึ้น ผู้หญิงคนนั้นนั่งก้มหน้าและบอกเขาเพียงว่าไปโรงแรมซัมจอนที่อิวชานด้วยค่ะ คนขับเลยทักเธอไปว่าดึกดื่นขนาดนี้สาวๆสวยๆเดินทางคนเดียวมันน่ากลัวนะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่เจอรถผม จากนั้นเขาก็กดหาเส้นทางจาก navigator แต่ปรากฏว่าโรงแรมซัมจองที่เธอกำลังจะไปนั้นไม่มีในระบบ คนขับจึงได้ถามเธอว่าเธอนั้นรู้ทางไปใช่ไหม ซึ่งเธอก็บอกว่าใช่ คนขับจึงได้ออกเดินทาง ระหว่างทางนั้น คนขับรู้สึกว่ามันเงียบและดูวังเวงเกินไปเขาจึงพยายามเปิดวิทยุแต่วิทยุนั้นก็ได้เจ๊งไปซะแล้ว ขณะเดียวกันผู้หญิงคนนั้นก็ได้พูดขึ้นว่าเลี้ยวขวาด้วยค่ะ แต่คนขับที่มองทางอยู่นั้นก็ไม่เห็นถนนหนทางที่อยู่ทางด้านขวามือเพราะตรงนั้นเป็นถนนเส้นใหญ่ที่ตรงไปเพียงอย่างเดียว เขาจึงได้บอกกับเธอว่าไม่มีทางให้เลี้ยวครับ แต่เธอก็ยังย้ำว่าให้เขานั้นเลี้ยวขวา คนขับก็บอกว่าไม่มีทางให้ไปจะไปได้ยังไง แต่เธอก็ยังพูดอยู่ซ้ำๆว่าให้เลี้ยวขวา จนคนขับนั้นเริ่มรู้สึกโมโหและบอกให้เธอลองมองดูทางด้านหน้าว่าไม่มีถนนให้เลี้ยวขวาแล้วคุณจะเอายังไงตกลงคุณจะไปที่ไหนกันแน่ ซึ่งเธอก็บอกว่าโรงแรมซัมจอง คนขับได้แต่บ่นกับตัวเองว่าวันนี้เขาช่างโชคร้ายจริงๆที่ดันรับคนบ้าขึ้นรถมา แต่พอเขาขับไปได้สักพักภาพก็ปรากฏให้เห็นว่า ขณะนั้นที่เบาะหลังผู้หญิงคนดังกล่าวนั้นได้หายไปซะแล้วโดยที่คนขับนั้นยังไม่รู้ตัว แต่จู่ๆก็กลับมีนิ้วเรียวยาวที่มีเล็บแหลมดำยื่นเข้ามาจากทางด้านหลังของคนขับจนทำให้เขานั้นสะดุ้งและหันกลับไปมองยังเบาะหลัง แล้วเขาก็ตกใจเมื่อเพิ่งรู้ว่าผู้หญิงที่ขึ้นรถมานั้นหายไป และพอเขาหันกลับมามองยังทางด้านหน้าเขาก็ได้เจอกับเธอที่ยืนขวางรถอยู่กลางถนนเขาเหยียบเบรกสุดแรงจนรถนั้นหยุดชะงัก แล้วจู่ๆ navigator ก็ได้บอกเขาว่าเขาได้มาถึงที่หมายแล้ว มันทำให้เขานั้นรู้สึกสับสนและงงกับเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น คนขับนั้นได้นิ่งไปสักพักใหญ่ ก่อนที่เขาจะค่อยๆหมุนกระจกมองหลัง และเห็นผู้หญิงคนนั้นใช้มือปิดตาของตัวเองอยู่เขาจึงได้ถามเธอว่าคุณไม่เป็นอะไรนะครับ แต่พอเธอที่เอามือปิดตาอยู่ออกเขาก็ต้องช็อกกับภาพที่ได้เห็น เพราะว่าเธอคนนั้นดวงตากลวงโบแถมเลือดยังไหลออกมาอาบนองแก้มทั้งสองข้างของเธอ คนขับตกใจร้องเสียงหลงและพยายามที่จะเปิดประตูแต่ประตูรถนั้นก็กลับล็อกเปิดไม่ออก เธอคนนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้าหาเขา แล้วจู่ๆร่างของเขาก็โดนตรึงเอาไว้ ขณะที่เธอยื่นมือทั้งสองข้างที่มีดวงตาของเธอหันมามองยังเขา และวิทยุก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์นี้มันคืออะไรผู้หญิงคนนี้โกรธแค้นที่คนขับเคยขับรถชนเธอหรือไม่ หรือนี่จะเป็นเพียงแค่ผีหรือสัมภเวสีข้างทางที่รอคนที่จะมาเป็นตัวตายตัวแทนเพียงเท่านั้นก็ไม่ทราบได้ แต่สุดท้ายคนขับก็โดนเธอนั้นควักลูกตาของเขาออกแล้วรถก็เริ่มขับไปเอง ทิ้งเอาไว้แค่ลูกตาของคนขับไว้ข้างทางแบบนั้น ตอนที่ 3 แขก เป็นเรื่องราวของแซรอมสาวบล็อกเกอร์แสนสวยที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆกำลังไลฟ์ถ่ายทอดสดการขึ้นบ้านใหม่ของเธอ ในขณะนั้นเธอก็ได้พูดหยอกล้อกับแฟนๆคลับของเธอที่พิมพ์ข้อความเข้ามาทักทายเธอกันอย่างล้นหลาม แล้วจู่ๆตุ๊กตาบนชั้นวางของเธอตัวหนึ่งก็ได้หล่นลงมาขณะที่เธอนั้นยังไม่ทันจะได้สังเกตแต่พอเธอได้มาอ่านข้อความที่ถูกพิมพ์เข้ามาแต่เธอกลับคิดว่าแฟนคลับของเธอนั้นแกล้งเพราะคิดว่าเธอนั้นเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ ซึ่งพอเธออ่านข้อความไปเรื่อยๆทุกคนก็ต่างพิมพ์ข้อความบอกว่าตุ๊กตาของเธอนั้นหล่นลงมาเองจริงๆ จนทำให้เธอนั้นต้องหันหลังกลับไปมองและเก็บตุ๊กตาตัวนั้นขึ้นมาบอกกับผู้ชมว่ามันก็แค่หล่นลงมาเท่านั้นแหละและกลับมาพูดคุยต่อพร้อมกับเปลี่ยนมุมกล้องให้เห็นห้องของเธอและเม้ามอยหอยสังไปเรื่อย จนสักพักมีสปอนเซอร์ใจดี donate ดาวที่มีมูลค่าเงินสูงๆให้เธอซึ่งมันทำให้เธอนั้นดีใจมาก แต่อารมณ์ดีใจของเธอก็ได้หยุดชะงักลง เมื่อมีข้อความจากแฟนๆต่างพิมพ์มาบอกเธอว่าหนังสือบนชั้นวางข้างหลังเธอนั้นมันขยับเองได้ แล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เธอคิดว่าแฟนคลับของเธอก็ต่างรวมหัวกันพิมพ์เข้ามาแกล้ง แต่ทว่าหนังสือเล่มนั้นก็ได้หล่นจากชั้นวางก่อนที่เธอนั้นจะหันไปมองซะอีก เธอนั้นอึ้งไปสักพัก และเปลี่ยนมุมกล้องให้ผู้ชมได้เห็น ยิ่งไปกว่านั้นจู่ๆก็มีเสียงของของชิ้นอื่นที่ตกตามมาอีกเธอจึงได้หันหลังกลับไปมองแต่ก็ยังไม่พบกับสิ่งผิดปกติ เธอรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมากจนต้องบอกขอโทษท่านผู้ชมและบอกว่าต้องขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ แต่หลังจากที่เธอกดปิดไลฟ์เธอก็ได้หัวเราะกับตัวเองเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นั้นเธอเป็นคนจัดฉากมันขึ้นมาเองแต่เธอก็ดันลืมไปว่ากล้องของเธอนั้นยังคงเปิดอยู่จนสักพักแชทก็ได้ค้างไปแล้วก็มีสายโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามามันเป็นสายจากพี่ๆในวงการเดียวกันเธอได้ถามพี่ว่าได้ดูไลฟ์ที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้หรือเปล่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งปลายสายก็บอกว่ามันเนียนมาก เธอจึงบอกว่าเธอนั้นกังวลแทบแย่เพราะกลัวว่าผู้ชมนั้นจะจับได้ แถมยังบอกอีกว่าเธอนั้นต้องลงทุนซ้อมตั้งหลายรอบ ก่อนเธอนั้นจะวางสายไป และหันมาเปิดแอปเพื่อถ่ายรูปเก็บไว้ ซึ่งในแอปก็มีฟิลเตอร์ให้เธอเลือกใช้หลายแบบแต่เธอจึงเลือกมาแบบหนึ่งที่เป็นเหมือนหูแรคคูนหรือสุนัขและหมุนกล้องไปมาเพื่อหามุมที่สวยที่สุดแต่จู่ๆกล้องก็จับโครงหน้าของคนอื่นได้อีกหลายหน้าในห้องของเธอ เล่นเอาเธอนั้นตกใจจนต้องทิ้งมือถือไป แล้วพอเธอหันหลังกลับไปมอง สักพักเธอก็รู้สึกเหมือนมีบางอย่างค่อยๆบิดหัวเธอนั้นหันกลับมาและจับหัวเธอนั้นฟาดกับโต๊ะอย่างแรง จนทำให้ใบหน้าของเธอนั้นเละ และเต็มไปด้วยเลือดอย่างน่าสยดสยองซึ่งกล้องอีกตัวก็ได้จับภาพให้เห็นว่าคนที่กำลังจับหัวเธอฟาดกับโต๊ะนั้นมันก็คือตัวของเธอเองอีกคน และหลังจากที่แซรอมเบอร์หนึ่งแน่นิ่งไปแซรอมเบอร์สองก็ได้เข้ามาแทนที่และได้เปิดไลฟ์ซักทายกับผู้ชมต่อโดยทำเหมือนว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น หรือนี่ จะเป็นวิญญาณที่สิงสู่อยู่บ้านหลังใหม่ของเธอที่รู้สึกอิจฉาและอยากจะมาแทนที่เธอก็เป็นได้ ตอนที่ 4 อยากรู้อยากเห็น เป็นเรื่องราวของเพื่อนสนิทม 6/2 ของนักเรียนสาวคู่หนึ่งมินยองและซูจินในตอนเลิกเรียน ขณะนั้นทั้งคู่กำลังดูคลิปในมือถือที่เป็นเหมือนผีเปรตหัวลำโพงที่ถูกถ่ายเอาไว้ได้ มินยองบอกซูจินว่านี่บ้าไปแล้วดูไม่เหมือนคลิปปลอมเลยแต่ซูจินกลับบอกว่ามันต้องปลอมอยู่แล้วแถมคลิปนี้ก็ยังดูเหยจะตายแต่ถึงอย่างนั้นมินยองก็ยังรู้สึกกลัวและขนลุกอยู่ดีเธอจึงได้บอกซูจินว่างั้นเรารีบไปเอาสมุดที่ลืมเอาไว้แล้วไปหาอะไรทานกันดีกว่าเพราะเธอนั้นรู้สึกหิวแล้ว ระหว่างทางขึ้นบันไดซูจินก็เกิดสะดุดล้มและบอกมินยองว่าเธอนั้นข้อเท้าพลิกจึงวานให้เธอนั้นช่วยหยิบสมุดที่ตู้ล็อกเกอร์มาให้เธอด้วย ซึ่งมินยองก็บอกว่าได้งั้นให้เธอนั้นรออยู่ตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นแผนของซูจินที่จะหลอกให้มินยองนั้นตกใจกลัวเพราะว่าเธอนั้นรู้ว่ามินยองนั้นเป็นคนขวัญอ่อนต้องตกใจจนร้องกรี๊ดเป็นแน่ พอมินยองได้หยิบสมุดของเธอและมาเปิดตู้ล็อกเกอร์ของซูจินเธอก็ต้องตกใจเพราะข้างในนั้นมีตุ๊กตาเด็กผู้หญิงที่ดูน่ากลัวตัวหนึ่งวางอยู่ มินยองนั้นตกใจจนเกือบร้องกรี๊ดออกมาแต่เธอนั้นก็ยังพอมีสติ ในความเงียบนั้นเธอสัมผัสถึงอะไรบางอย่างที่อยู่ทางด้านหลังของเธอ เธอจึงรีบเก็บสมุดและเดินออกจากห้องเรียนมา แต่พอเธอเดินออกมาได้ไม่กี่ก้าวเธอก็ได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างที่หล่นลงอยู่ทางด้านหลังของเธอ แล้วตุ๊กตาที่อยู่ในตู้ล็อกเกอร์ของซูจินก็ได้แสยะยิ้มขึ้น ซึ่งพอมินยองหันหลังกลับไปมองเธอก็ได้เจอเข้ากับนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่กำลังนอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนั้น แล้วจู่ๆนักเรียนหญิงคนนั้นก็ได้ขยับตัวขึ้นร่างกายบิดเบี้ยวไปมาในรูปแบบที่ไม่ใช่มนุษย์แถมผิวหนังของมันก็ยังซีดขาว มินยองอึ้งไปสักพักจนแทบลืมหายใจกับสิ่งที่ได้เห็นและก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรและมันก็จ้องมองมายังเธอก่อนที่มันจะกลายร่างเป็นเหมือนสัตว์ประหลาด ที่มีกระดูกสันหลังใหญ่ขึ้น และพยายามจะกระโจนเข้าหาเธอด้วยความตกใจมินยองจึงวิ่งหนีลงบันไดไปอย่างไม่คิดชีวิตจนเธอนั้นลืมไปเลยว่าเธอนั้นได้วิ่งลงบันไดมาแล้วกี่ชั้น ซึ่งจริงๆแล้วชั้นที่ซูจินนั้นรอเธออยู่ลงบันไดไปเพียงแค่ชั้นเดียว แต่เพราะความกลัวเธอจึงวิ่งลงไปเรื่อยๆจนซูจินที่นั่งรอเธออยู่นั้นเริ่มสงสัยว่าทำไมมินยองไปนานจังซึ่งหารู้ไม่ว่าขณะนั้นมินยองได้หลุดไปอยู่อีกมิติหนึ่งกับเจ้าตัวประหลาดที่กำลังวิ่งไล่เธออยู่มินยองที่วิ่งลงมาเป็นร้อยชั้นจนทำให้เธอนั้นรู้สึกเหนื่อยและไม่มีแรงที่จะวิ่งลงต่อไปแล้วเธอจึงได้หยุดนั่งลงและพบว่าตัวเองนั้นวิ่งวนอยู่ที่ชั้นเดิม จนทำให้สัตว์ประหลาดตัวนั้นคลานเข้ามาหาเธอ และได้แสดงให้เธอเห็นบางอย่าง ซึ่งมันอาจจะเป็นวิชาแยกเนตรพันตาหรือ skill อะไรสักอย่างของสัตว์ประหลาดตัวนี้ก่อนที่มันจะเข้าเล่นงานเธอ ซูจินที่นั่งรออยู่นานพอเห็นมินยองไม่ลงมาสักที เธอจึงได้ลุกขึ้นจะเดินไปตามที่ห้องเรียน ซึ่งในขณะเดียวกันสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็กำลังลงมาเล่นงานเธอเป็นรายต่อไป และนี่ก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากสิ่งลี้ลับกับคนที่ไม่เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นหรือคิดว่ามันไม่มีอยู่จริงก็เป็นได้
เลือกเจ้าไว้ เจ้า คือทายาทคนต่อไป